สวัสดีทุกคน ไม่ต้องตกใจนะ วันนี้ฉันอยู่ในห้องน้ำนะ เปลี่ยนสถานที่บ้างนะ วันนี้ฉันจะมาทดสอบอะไรบางอย่างนะ ยี่ห้อ Jordana นะอุปกรณ์แต่งตาทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่ามันกันน้ำนะ ฉันก็เลยจะมาพิสูจน์นะ ขั้นแรกเลยใต้ตาฉันทาด้วยสิ่งนี้ ทาซ้ำไปอีกนะ วิ่ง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  แล้วก็ ตาดำฉันทาด้วยสิ่งนี้นะ Jordana นะ อันนี้กลับมาเสียปกติอันนี้คุณสมบัติ เหมือนอินทูอิตเลยความเข้มเป็นเลิศเยาว่าอันนี้คือ item แบบว่าที่สุดแล้วของ Jordana เลยนะ ก็คือเนี่ยทาตาล่างดำนี่ แล้วก็ข้างบนด้วยกรุบกริบ เมื่อกี้ลอกขนตาออก มันก็เลยหลุด แต่ตอนแรกทาอีทูดี้ไว้ ไม่ค่อยอยู่ไม่เป็นไรเอาเพราะว่าข้างบนไม่เกี่ยวเนาะ โอเคแล้วก็มาสคาร่าวันนี้ปัดของ Jordana เหมือนกันนะจ๊ะ ชดึง กันน้ำทุกสิ่ง ก็เลยจะมาทดสอบดูซิว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่าเผื่อว่าปีหน้า ฉันจะแต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์บ้างนะ เริ่มเลยนะ โอ้ เป็นไงบ้างนะฉันโดดสาดน้ำใส่ขนาดนี้เลยนะ เครื่องสำอาง ตาฉันยังอยู่นะ เลิศมากเลยนะ ปากฉันไม่ได้ทาน่ะมันลอกหมดแล้วว่าฉันทาลำคาไว้ตอนแรกน่ะ ส่วนรองพื้นโมเดเย่นะ แล้วก็แป้งฝุ่นนาทรีฟน่ะ เป็นอย่างนี้นั่นเองนะ <laughs> ก็จะมาโชว์แค่นี้แหละว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ฉันก็อยากจะท้าพิสูจน์เหมือนกันนะ โอเคป่ะ